ก็สวัสดีนะครับ ก็น้องๆ พี่ๆ เพื่อนๆ ทุกคนนะครับ ก็ วันนี้ผมกฤษณะตามประสีนะครับ ก็หรือที่ทุกคนเรียกกันในโรงเรียนว่าบาสเนาะ ก็อยากจะมาพูด ถึงเกี่ยวกับ ความรู้สึกที่เคยเกิดขึ้นในโรงเรียนนะครับ ก็ไม่เคยมีการพูดถึงมาก่อนนะครับ แต่ก็อยากจะพูดกันในวันนี้นะฮะ เพราะว่าอยากจะพูดนี้เป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่ผมจะได้ไปเริ่มต้นในชีวิตการทำงานของผมนะครับ ก็นะฮะ ผมอยากจะบอกว่า 15 ปีที่ผ่านมานะครับ เป็นเรื่องราวแล้วก็เป็นวันที่ดีที่สุดนะครับ ตลอดชีวิตที่ผมอยู่โรงเรียนวัดนาวงศ์นะครับ ก็เป็นอะไรที่แบบก็สนุกสนานนะครับ ก็ได้ผ่านเหตุการณ์ต่างๆ ได้ผ่านรสชาติเปรี้ยวหวานมันเค็มนะครับ ได้ผ่านสิ่งดีๆบ้าง สิ่งที่ไม่ดีมาบ้างนะครับ ก็ผ่านมาเยอะนะฮะ ก็ผ่านมา นานแล้วนะครับ ก็คือ 15 ปีเนี่ยสำหรับใครบางคนเนี่ยก็คงอยู่ได้ไม่ถึงขนาดนี้ใช่ไหม แต่สำหรับผมอะผมอยู่มาได้ถึงขนาดนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ คืออาจจะมีคนอื่นได้คนอื่นที่มันอยู่มานานกว่าผมอะแต่ว่าบางคนอะเขาอยู่มานานก็จริง แต่บางคนอะเขาก็ออกนะครับ แต่เขาก็ออกไปใช้ชีวิตที่เป็นทางของเขานะฮะ ก็เลยคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องประเด็นหรอกนะครับ แต่ประเด็นที่ว่าสำหรับผมดิคือผมอะจริงๆอะผมก็อยากจะย้ายนะ แต่ว่าด้วยทางที่ผมผูกพันกับโรงเรียนเนี้ยผูกพันกับโรงเรียนเนี้ยหลายเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนครู แล้วก็สถานที่ที่มันคุ้นเคยนะครับ คือผมอยู่โรงเรียนเนี้ยผมไปได้ทุกที่นะฮะ คือไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ที่เก่าๆที่มันถูกรื้อทิ้งไปเนี่ย ผมก็จำได้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าภาพที่ผมเจอผ่านมาเนี่ยมันยังอยู่ในหัวนะฮะ มันอยู่ในหัวตลอดเวลา แล้วบางทีถ้าผมอยากจะนึกถึงอ่ะมันก็จะขึ้นมาให้เราเห็นเลยเป็นแบบการฉายภาพยนตร์ไปเลยนะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นภาพในอดีตนะฮะ ถ้าที่ใครเข้าใจกันนะครับ ก็ในส่วนนี้นะครับผมก็อยากจะขอบคุณครูทุกคนนะครับที่ช่วยให้ผมได้พัฒนาในจุดเล็กๆนะครับ จากจุดที่ผมไม่เคยได้เป็นมาก่อน ก็ได้ขึ้นมาเป็นสิ่งที่เรียกว่าความโดดเด่น แต่ความโดดเด่นในที่นี้มันคือความโดดเด่นในด้านสภาในด้านกิจกรรมมากกว่า คือผมอ่ะก็ไม่ได้ชื่นชมตัวเองนะ แต่ว่าคือผมอ่ะรู้สึกว่าผมอ่ะทำงานเกี่ยวกับกิจกรรมโรงเรียนมานานแล้วนะฮะ ก็คือผมก็เข้าข่ายพวกนี้มานานช่วยเหลือครูนะครับ ช่วยเหลือครูช่วยเหลือนั่นนี่ แล้วก็ช่วยเหลือกิจกรรมต่างๆนานาที่มันผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นงานกฐินงานวันแม่นะครับ หรืองานโรงเรียน งานวันภาษาไทย แล้วงานวันออกพรรษาเข้าพรรษาหรืองานวิสาหรืองานอะไรที่มันเกี่ยวกับการศาสนาหรือของกิจกรรมโรงเรียนที่มันเขาจัดขึ้นมาเนี่ยผมก็จะเข้าไปช่วยเสมอในฐานะที่เป็นนักเรียนด้วยในฐานะที่ผมเป็นอันนี้ด้วยนะครับเป็นเด็กกิจกรรม นะครับซึ่งก็ภายหลังผมก็ได้มาเป็นสภานักเรียนที่ทุกคนเข้าใจกันนะครับ อย่างน้อยนะฮะ15 ปีมานี้ผมก็ได้ความรู้มากมายที่ เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ ผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรต่อแล้วนะฮะก็คือจริงๆอ่ะผมควรจะพูดตั้งแต่ วันที่1พฤษภานะครับแต่ว่าเนื่องจากเหตุการณ์ตอนนั้นคือผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วผมก็ไม่ได้เตรียมสคริปต์อะไรพวกนี้ซึ่งตอนนี้ผมพูดเนี่ยผมก็ไม่ได้เตรียมสคริปต์นะผมคิดมาในหัวแล้วผมคิดมานานแล้วเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่า เลื่อนไปก่อนนะครับในช่วงนั้นก็เลยได้มาเป็นวันนี้แทนนะครับวันเกิดผมเองนะวันที่16นะครับ ก็ วันเกิดผมด้วยแล้วก็เป็นวันสุดท้ายแล้วก็เป็นวันแรกนะครับ ที่ผมได้อยู่โรงเรียนเนี่ยคือวันนี้มันเป็นจริงๆเนี่ยจริงๆนะถ้าคุณย้อนกลับไปเมื่อ15ปีก่อนนะวันนี้มันเป็นวันแรกที่ผมเข้าโรงเรียนนะครับเกิด16แล้วก็เข้าเรียนก็16คือมันถูกโฉลกกับเลข16บ่อยๆมากเลยนะ แล้วก็ทุกปีที่ผ่านมาก็เข้าเลข16บ่อยๆคือมันเป็นวันเปิดเรียนใช่ไหมแต่นี่มันเป็นวันหยุดวิสาของปี2022นะครับมันก็เลยแบบว่าตรงถูกโฉลกคือ มันเป็นเลขที่ผมมันเป็นเลขวันเกิดผมด้วยนะครับคือ เอาง่ายๆเนาะ ก็อยากจะฝากบอกทุกคนนะครับ ก็ที่ผ่านมาถ้าเคยเกิด เรื่องที่ไม่ดีนะครับคือเหตุการณ์ต่างๆนะมันมีดีมันมีร้ายมันต้องใช้เหตุผลมันต้องใช้ ด้านดีด้านไม่ดีเข้ามาด้วยกันนะมันถึงจะได้แบบ ความเป็นมนุษย์มากขึ้นนะครับคือถ้าพูดง่ายๆนะเอาความดีกับไม่ดีอ่ะมาผสมกันแล้วก็มาคลุกเคล้าแล้วก็ให้มันเกิดเป็นผลเหตุผลน่ะ คำว่าเหตุผลน่ะมันใช้ได้ทุกที่จริงๆนะแต่ว่าเราจะเลือกอะไรเงี้ยเราก็ต้องมีเหตุผลว่าเราเลือกเนี้ยทำอะไรนะครับหรืออะไรเงี้ยซึ่งผมใช้กับในโรงเรียนเนี่ยมาตลอดนะครับ ต่อไปสภาก็เหมือนกันนะครับต่อไปสภาผมก็ ทำในสิ่งที่ถูกนะครับคือผ่อนบ้างมีอ่อนบ้างผ่อนบ้างมีแข็งบ้างอันเนี้ยคือมันเป็นความสามารถที่ ในสภามันมีแต่ว่าถ้าทำเกินกว่านั้นมันจะเป็นการละเลยมันจะเป็นการก้าวก่ายหน้าที่ของคนอื่นไปนะครับซึ่ง ตอนนั้นจำได้ว่าผมเป็นรองประธานนะฮะคือไม่ได้จำได้เลยคือผมก็จำได้ว่าผมเป็นรองประธาน มา2 ปีอะแต่ผมไม่ได้เป็นประธานแต่ผมก็ไม่ได้ใฝ่ฝันนะแต่ตอนเด็กอะป.4 อะผมเคยใฝ่ฝันว่าอยากเป็นประธานนักเรียนนะผมอยากจะพัฒนาโรงเรียนอยากจะพัฒนาสิ่งต่างๆที่โรงเรียนมันไม่มีแต่ว่า เนื่องจากที่ผมเป็นรองประธาน2 ปีน่ะผมเห็นประธานหลายคนนะครับทั้งพี่ๆคนนี้แล้วก็คนล่าสุดนะครับคือผมก็ได้เห็น หลายๆอย่างที่มันเปลี่ยนไปนะครับคือ การเป็นสภาน่ะเราไม่จำเป็นว่าเราจะต้อง เป็นตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่แต่ทุกตำแหน่งอ่ะมันคือการช่วยเหลือโรงเรียนเว้ยเข้าใจปะคือการช่วยเหลือโรงเรียนมาตลอด เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าการเป็นสภามันก็ไม่ต้องเกี่ยวเนื่องตำแหน่งหรอกแต่ตำแหน่งอ่ะมันจะเกี่ยวเนื่องกับการจัดกิจกรรมการจัดพวกนี้ต่างๆแล้วก็มันต้องใช้ตำแหน่งที่ทรงคุณค่าอย่างประธานนักเรียนเนี่ยแล้วก็รองประธานเนี่ยมาช่วยงานเสมอนะครับคือออกหน้างานอะไรเงี้ยออกหน้างานสมมติจะเป็นประธานนักเรียนนะแต่ถ้าพูดความเป็นจริงนะคือผมอ่ะเป็นคนออกหน้างานนะฮะแต่งานในที่นี้คือแบบออกงานประจำอย่างเช่นเคารพเพลงชาติเสาธงเงี้ยอันนี้คือผมไม่พูดดีกว่าเพราะว่ายังไงทุกคนก็รู้ว่าผมออกหน้าที่ตรงเนี้ยเพราะอะไรนะฮะ แต่ว่า ความสุขอย่างนึงอ่ะผม มีความสุขมากๆเลยนะที่ได้เป็นรองประธาน นะครับ ก็ถือว่าการเป็นสภานักเรียนนั้นผมถือว่าทำได้ดีที่สุดแล้วนะฮะสำหรับ ใน2ปีที่ผ่านมานะฮะ ก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณ เพื่อนๆทุกคนนะครับที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานะครับที่ ไม่ว่าจะผ่านมาไม่ว่าจะดีหรือร้ายก็ ผ่านกันมาด้วยดีเนาะ ไม่ว่าจะเรื่องในอดีตที่ เราเคยร่วมด้วยกันเล่นด้วยกันนะครับ ก็ผ่านไปเปลี่ยนแปลงไป ก็เปลี่ยนแปลงเหตุการณ์ไปเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์นู้นเหตุการณ์นี้เหตุการณ์นั้นอะไรเงี้ยคือมันผ่านไปเยอะนะครับคือ ด้วยความที่ผมเป็นเด็กเก่านะครับผมก็เลยผ่านเหตุการณ์พวกนี้มาเยอะแล้วอีกอย่างผมไม่เคยย้ายโรงเรียนเพราะฉะนั้นผมก็เลย คิดว่าการอยู่ที่เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะนี่คือสำหรับผมเองนะ แต่ก็ขอบใจ เพื่อนๆทุกคนนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่ คอยช่วยกัน support กันเองนะครับ support ผมแล้วก็ support ทุกๆคนที่เกี่ยวข้อง นะครับก็ support กันมา นานนะครับจนกระทั่งนาทีสุดท้าย คือวันปัจฉิมนั่นเองนะครับ ก็ปัจฉิมจบกันไปด้วยดีแล้วก็ ผมขออยากฝากให้ทุกคนได้รับรู้ว่า ก็คงจะขอให้ทุกคนนั้นโชคดีนะครับขอให้ทุกคนโชคดีใน หน้าที่การงานนะครับก็ตอนนี้ผมก็พรุ่งนี้ในวันอาทิตย์ตอนนี้คือพรุ่งนี้ผมก็จะไปทำงานแล้วนะครับก็จะเข้าสู่ภาวะการทำงานที่บอกได้เลยว่าจะเป็นการทำงานเต็มที่โดยไม่ได้พึงคำนึงถึงเรื่องนี้แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเคลียร์แล้วก็คือเคลียร์ทุกอย่างหมดแล้วอ่ะคือก็เหลือแต่ทำงานนะครับทำงานแล้วก็เก็บตังค์เพื่อจะเรียนต่อมหาลัยเพราะตอนนี้ผมยังไม่มีตังค์นะครับก็เลย คิดว่าก็เก็บตังค์ไปก่อนนะครับทำงานตรงนี้ไปก่อนแล้วค่อยไปเรียนต่อปีหน้าก็ได้อะไรอย่างนี้นะครับ ก็อยากจะฝากบอกทุกคน นะครับก็ขอให้เข้มแข็งกันเองนะครับก็ขอให้ทุกคนนั้นมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับก็ วันนี้อาจจะเป็นการกล่าวอำลาที่แปลกๆนิดนึงเพราะว่าผมก็ไม่ได้พูดจัดระเบียบคำต่างๆนะครับก็ นั่นแหละนะฮะก็คือเป็นความรู้สึกทั้งหมดที่ผมพูดออกมานะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่ เกิดขึ้นสำหรับผม ตลอด 15 ปีที่ผ่านมามันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดแล้วนะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะครับ ช่วงเวลาที่เราได้อยู่ด้วยกันช่วงเวลาที่ เราได้ทำอะไรด้วยกันอะเราได้ทำร่วมกัน ไม่ว่าจะทุกข์หรือสุขอะเราก็ร่วมกันมานะครับก็ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอสุดท้ายสำหรับโรงเรียน นะที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับก็ในคลิปหน้าอาจจะไม่มีอีกแล้วนะครับในคลิปหน้าของโรงเรียนอาจจะไม่มีอีกแล้วนะครับก็คือมันจะกลายเป็นความทรงจำดีๆที่ เคยเกิดขึ้นนะครับ ก็ถ้าใครอยากจะดูความทรงจำเก่าๆที่มันผ่านมาก็สามารถไปย้อนดูได้ในคลิปที่ผมทำเกี่ยวกับโรงเรียน นะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็ลาก่อนนะครับก็ bye bye see you again นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดี นะครับผม